กลับมาอยู่กันใน Evade อีกครั้งหนึ่งห่างหายไปนานพอสมควรนะฮะตั้งแต่ช่วงตรุษจีนเพราะว่ามันไม่ได้มีอัปเดตที่ใหญ่มากนะแต่ล่าสุดนี้มีอัปเดตใหญ่มาก็คืออัปเดต Summer หกสิบ emote ใหม่ skin ใหม่ cosmetic ใหม่แล้วก็มี game pass อันใหม่ส่วนนี้ก็เป็นแบบภาพคะแนนที่เราต้องเก็บตาม map นะเป็นแบบระบบอีเวนต์เดิมเป๊ะๆเลยแต่ว่าเนี่ยมันดูแบบดูอลังการขึ้นพอสมควรตอนอัปเดตไปตอนแรกนะฮะคนเล่นแสนห้านะคือแบบโอ้เป็น all time high ของ Evade แล้วมั้งเนี่ยส่วนของในอีเวนต์นะฮะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะผมปลดล็อกมาระดับหนึ่งอ่ามีกี่ tier เอ่ยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามันจะเยอะกว่ารอบที่แล้วระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างก็มีด่านใหม่เพิ่มมาประมาณเจ็ดด่านนะซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ Ravage โอเคกราฟิกถือว่าสวยนะอันนี้ในคอมนะครับเพราะว่าในมือถือเนี่ยเออมันระเบิดแบบระเบิดไปเลยนะเปิดโหมดอะไรก็ไม่ลื่นสักอย่างคือแบบ optimize มาไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอะรอบนี้แบบอืมเมาส์คีย์บอร์ดเต็มที่ e-sport จะจัดจังหวะนี้เป็นแบบหมู่บ้านโจรสลัดเหรอหรืออะไรประมาณนั้นหมู่บ้านชาวเรือชาวเกาะเนี่ยนี่คือที่เกิด Nextbot อ่าฮะ แล้วก็นี่คือ cosmetic นะฮะผมแต่งมาสองอย่างคือแบบเป็น surfboard นะแล้วก็ที่ใส่น้ำแข็งอ่ะมีไอติมไหมมีมีแต่โคลา แล้วก็มีอีโมจิอยู่พอสมควรนะฮะอย่างเช่นอ่า Summer Day อันนี้เจ๋งมากนะคือแบบ ฟึบเนี่ยมันจะไม่ใช่ท่าเต้นเฉยๆแต่ว่ามันจะเป็นการใส่ cosmetic ให้ตัวเราเองแล้วก็สามารถเดินเล่นต่อได้เลยว้าวอีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Many Fan อ่าแล้วก็อันนี้อันที่ tier สามนะก็คือ Beach Chair เพลง SpongeBob มาแต่ไกลเลยอ่ะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราต้องเก็บเนี่ยรอบนี้จะมี power up ด้วยนะก็คือเนี่ยเก็บเราไม่ได้แต้มนะแต่ว่าเราจะแบบโดดสูงขึ้นพอสมควรทำให้สามารถหลบ Nextbot ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้สวัสดีครับพี่สเตฟอ่ะเราไปดูที่อื่นกันบ้างดีกว่าอ๋ออ๋อนี่เพื่อนเราเหรอ <laughs> นึกว่าไอเทมเก็บโอเคโอเคโอเคไปเพื่อน แล้วอย่างระบบการเก็บแต้มเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเล็กน้อยอ่ะแต้มอยู่นู่นกำลังหาอยู่พอดี คือปกติเราต้องชนถึงจะได้แต้มนะแต่ว่าเนี่ยสำหรับ patch นี้นะฮะเราสามารถเดินใกล้ๆแล้วมันก็จะ warp มาได้เลยซึ่งสามารถ warp ทะลุกำแพงได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะปกติเนี่ยถ้าเกิดเราว่ายน้ำใน map นี้มันจะเสียเลือดแล้วก็ตายใช่ไหมแต่สำหรับรอบนี้เนี่ยเราจะสามารถดำน้ำได้แล้วเออแบบอื่นมันก็เหมือนจะดำน้ำได้แหละแต่ว่าไออีเวนต์ Summer เนี่ยมันสามารถดำน้ำได้เยอะแล้วก็กว้างกว่าปกติเยอะเลยมันจะไม่ใช่แหล่งน้ำแล้วแต่มาเป็นแบบ มาเป็นทะเลเลยโอเคมีการขาดออกซิเจนด้วยมีมีเสียงเอฟเฟกต์แล้วเมื่อกี้โอเคโอเครีบรีบขึ้นก่อนก็จะหายใจไม่ออกเออ แต่ว่าน้ำมันน่ากลัวอย่างหนึ่งนะฮะคือผมเคยลองไปดำน้ำแล้วก็จุกกับ Nextbot ละเราไม่สามารถหนี Nextbot ในน้ำได้นะแต่เราสามารถวนสู้กับมันได้ทนไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้จนกว่าจะขึ้นบกได้เพราะว่าความเร็วใต้น้ำเนี่ยสุดแค่ประมาณยี่สิบห้าอ่ะละแล้วก็ขึ้นไปกลับขึ้นโอ้โอ้สวัสดีครับพี่โอ้พูดแล้วก็มาเลยอ่ะเนี่ยแต่เราหลบได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่ามัน ทรี ดี มากขึ้นอ่ะมันอยู่ข้างหลังผมละอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ยโอ้ย <laughs> ผมกำลังจะขาดออกซิเจนตายโอเคเมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะล่อให้นะมันไปละ สวย แล้วผมจะขึ้นยังไงเดี๋ยวโอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วเดี๋ยวกันเออต้องโดดขึ้นไปเล็กน้อยอ่ะฮะโดดขึ้นมานี้ขึ้นมาโน้นโอเคหลุดหลุดหลุด <laughs> ว่าแต่พี่จะชิวไปไหนเนี่ยพี่ พี่มาแบบ ไปช่วยเพื่อนอื่นได้ไหมเนี่ยนอนอยู่นั่นแหละนอนพร้อมกับเปิดเพลงลิขสิทธิ์แบบนี้ไม่ได้แล้วทุกคนแล้วต้อง ด่านต่อมาชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าก็เป็น summer เหมือนกันน้ำโคตรเยอะเลยอะแล้วก็อันนี้เป็นหมัดผมสามารถโดนต่อยตกน้ำได้ต่อยไปเด็ไอ้ก็ต่อยต่อย อ้าว ระบบฟิสิกส์ยังทำไม่ค่อยดีนะต่อยแล้วมันไม่ตกอะมันแค่แบบมันแค่ไปข้างๆเฉยๆอะลองดูลองดูลองดูอีกรอบ ต่อย เนี่ยแค่นี้เองอะน่าเสียดายอ่ะส่วนตรงนี้พี่ทำอะไร <laughs> พี่พี่โดนดันอยู่นะพี่พี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ธานอสมาวันนี้ก็พี่ธานอสโอ้สักครู่นะพี่เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนอ่ะผมพี่จะฆ่าผมยังไงโอเคพี่อยู่ข้างหลังผมแล้ว <laughs> เออเออเออโอเคเขาลากเขาหนึ่งสวยงามมากอ่ะกลับมาตรงนี้อีกรอบเพื่อเราไปละสนามเด็กเล่นน่ะสามารถมุดได้มุดเข้าไปข้างล่างโดดขึ้นไปข้างบนว้าวสนุกจริงๆเลยอ่ะอ่ะ ไปที่ฝั่งอื่นบ้าง เราไม่กลัวใครทั้งนั้นอ่ะเราเล่นในคอมอ่ะแล้วก็ตรงนี้ ขึ้นมาเป็นแบบเป็นที่โดดอะไรสักอย่างเลยนะหลบไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยโอ้ยแต่ว่าฟิสิกส์เราโดดไกลมากนะคือแบบถ้าเกิดเราจะโดดจริงๆอ่ะเราเราสามารถโดดข้ามมันได้เลยยอดมนุษย์ข้างบนนี้มี camping spot ด้วยนะผมลองเล่นมารอบหนึ่งแล้วแล้วมันมีคนแคมป์มันโคตรเยอะเลยก็คือขึ้นมาตรงนี้แป๊บหนึ่งต้องขึ้นแบบขอบๆหน่อยนี่แล้วก็ ชิลๆจังหวะนี้ นอนพัก แต่ยังไม่ขี้เกียจขนาดนั้นนะฮะไปดูฝั่งอื่นกันบ้างอันนั้นไม่ใช่บอทขาวๆนึกว่าบอทอ่ะนี่คือสนามเทนนิสสามารถจุกบอทได้ดีมากนะเพราะว่าเราสามารถสไลด์เข้ามาใต้แบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณสไลด์ว่าวมันก็จะเป็นข้อเสียออกมากเพราะว่าคุณจะเสีย speed แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็เรียบร้อยน่าจะตาย ตรงนี้คือเอ่อ แท่นหรือสักอย่างหนึ่งเป็นแบบที่อ้อมแบบนะข้างในมีแบบมีแทมโปลีนให้เล่นด้วยอะแต่ว่ามันเข้าไปยังไงโอเคเข้าไปอย่างนี้เน่แทมโปลีน แต่ว่าโดดไม่ได้นะ <laughs> ประดับไปเฉย อีกด่านหนึ่งก็จะเป็นสวนสัตว์นะนี่ไม่มีแพนด้าอยู่นี้บวกเก้าเก้า social credit เออมีอะไรมา <laughs> เออโอเคมีบอทมาอยู่โน้นนะครับนะฮะเราสามารถที่จะกด R เพื่อมองหลังได้ด้วยนะซึ่งเป็นมุมมองกล้องที่แบบสยองมากเลยอ่ะโอ้โอ้ทุกคนมันมันอยู่ข้างหลังผมโอ้โอ้พระเจ้าโอ้โอ้โอ้สวัสดีเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งหนีเราโอ้โหนั่นมันอะไรวะเดี๋ยวก่อนโอ้โอ้ Jesus เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันทำไมมันมีหมาเยอะขนาดนั้นโอ้โอ้โอ้นี่ตายกันหมดเซิร์ฟใช่ไหมเนี่ยคือแบบ มันดูโล่งๆ มีมีใครไหมแถวนี้ นอกจาก Nextbot เนี่ย เจอแต่แบบเจอแต่สัญลักษณ์ โอเค ยังมียังมีเพื่อนแบบคู่กับเราอยู่ <laughs> ไม่ยังยังไม่ได้เหลือคนเดียว แต่เขาตายไปแล้ว โอ้โอ้จีสเออผมแบกไม่ได้เมื่อกี้โดยสาเหตุบางอย่างแล้วผมก็อาจจะกำลังจะตายนะนะ โอ้โอ้โอ้โจทาโร่โจโจทาอะไรเต็มเลยอะโอ้ ขึ้นมางี้ ไปนู้น โอ้ไม่ได้ สวยงามมากอ่าละย้อนกลับบางนี้ แล้วก็ เออเอ่ม เออ เอ่ม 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 ผมไม่เร็วพอด้วยฮะ เอาเป็นว่าทิ้งตรงนี้แหละ อ่าฮะ แล้วก็รีบๆฮิวมันจะมาแล้ว มาแล้ว ผมไม่มีวันถูกหยุดได้หรอก ผมเล่นในคอมทำอะไรผมไม่ได้ นี่ มาอีก แล้วจะไปตายอะไรข้างบนนั้นวะน่ะ ไม่ลงมาด้วยนะ เออโอ้หมามา <laughs> ว่าแล้วมันต้องมีอะไรขึ้นมา โอ้ แล้วผมผมไม่น่าลงมาเลย เมื่อกี้หมาลงมาแล้ว อ่าฮะ โอเค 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 save <laughs> save the server เรียบร้อย อ่าจะพูดถึงเรื่องด่านเนี่ย โอ้ด่านนี้มันสวยมากเลยนะ นี่มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะข้างหลังผมยังไม่มีเลยใช่ไหมโบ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 พูดน่าสงสารนี่ไม่มีปลอดภัย โอ้ข้างหน้าไม่ปลอดภัย โอ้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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โอ้เมื่อกี้ lag เล็กน้อยด้วย ดีนะที่แบบเดินผิด ถ้าเกิดเดินถูกนี่เรียบร้อยแน่เอาละไป <laughs> ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไม่อยู่แล้วนี้โอ้ยขึ้นไปได้ด้วย เอาเป็นว่าสามสองหนึ่งหนึ่งจบไป โอ้เมื่อเมื่อกี้มันมีแต้มสิบแต้มอยู่ข้างหน้าผมเก็บไม่ทัน Indoor Water Park เพื่อน Indoor Water Park อย่าดีแลบอย่าดีแลบโด โด เออด่านนี้ผมค่อนข้างชอบมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นในมือถือคุณน่าจะเครื่องระเบิด เพราะว่า มันมีรายละเอียดที่ไม่จำเป็นอยู่เยอะมากเลยในด่านนี้ เดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร อ่ะ นี่เป็นสวนน้ำนะฮะ Water World เริ่มมาก็เข้าไปข้างในกันเลยทุกคน ไม่ต้องจ่ายตัวเลยทั้งนั้นเราเป็น criminal ประตู นี่เป็นแบบ เอ่อ ที่อุ่นน้ำสักอย่าง ซึ่งก็ปกติดี ไปไปไปต่อกัน นี่บอทเกิดตรงนี้ อ่าฮะ นี่ ตรงนี้มีห้องครัวเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดอะไรประมาณนี้ ผมไปก่อนดีกว่า <laughs> ก่อนที่บอทจะเกิดอันหน้า นี่ตรงนี้มีแบบมีเครื่องเล่นสักอย่างด้วย มีน้ำให้ว่ายเต็มที่ สุดยอดสุดๆเอาละเก็บแต้มอีกนิดนึง นี่นี่ นี่คือโซน เอ่อ มีประตูอยู่ข้างในนี้ด้วย นี่คือ อะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรเลย มีแต่น้ำ ตรงนี้คือ changing room ห้องแบบเปลี่ยนเสื้อ ซึ่งในห้องนี้เนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่ามันมีห้องแยกอยู่เยอะมาก และประเด็นก็คือ ทุกห้องเนี่ย สามารถเปิดได้หมดเลย คือแบบ เนี่ย คำถามนะฮะคือ ใครมันจะเปิดเยอะขนาดนี้ และจะเปิดไปทำไมในเมื่อบอทเนี่ย มันก็จะฆ่าเราได้อยู่ดี มันทำให้แบบ มันทำให้เกมแหลกอันเนี้ยการที่ประตูมันสามารถเปิดได้แบบนี้ทุกบานเนี่ย <laughs> แล้วมันมีแบบเนี่ยสิบสิบประตูยี่สิบประตู สามสิบ น่าจะเกือบเกือบสามสิบมั้งเนี่ย คือเยอะจัด นับว่าโคตรสุดยอดเลย เออ ข้างล่างมีบอทเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปหาแบบไปหาเครื่องเล่นกันดีกว่านะนี่ปีนบันไดขึ้นไปเอาละไป <laughs> ไปตรงนี้ก็ได้ข้างบนนี้มีแบบสไลเดอร์ให้เล่นอยู่จังหวะนี้บอทไม่ใช่แบบสิ่งที่สำคัญสำหรับเราละ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเล่นเครื่องเล่นก่อนนี่ นี่คือสไลเดอร์ ซึ่งน่าเสียดายนะฮะ แต่ เขาไม่ได้ใส่ระบบสไลเดอร์มานะ <laughs> เราต้องเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ สไลด์ก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็แบบเนี่ยไปแค่แป๊บเดียวเอง แล้วก็เนี่ย ไปเรื่อยๆ วิ่งไป let's go สักพักโดน jump scare อัดหน้านี่หายนะ อันนี้ผมมาผิดข้างเหรอ <laughs> ทำไมต้องเข้าไปจากข้างนี้ โอเค โอเค ข้างบนนี้สูงมากเลยเนี่ย อ่ะ เข้าไปตรงนี้บ้าง ทูบตรงนี้ สไลด์ลงไป นี่ ได้แค่นี้ <laughs> go ตูม นี่ต้องทำ sound effect มันมีบางอันนะที่สามารถลงแบบลงบ่อน้ำนี้ได้เลยอะแต่จำไม่ได้ว่าอันไหน แล้วเหมือนว่าผมจะโดนบอทตามล่าอีกเล็กน้อย เออน่าจะอันนู้นมั้ง เดี๋ยวลองไปดูซิ ปีนบันไดขึ้นมาก่อน นี่ไกด์แล้วก็มาตรงนี้ เข้าไปกันเลย เฮ้ย <laughs> เหนื่อยกับระบบสไลด์มากอะอย่างน้อยเพิ่ม ragdoll หน่อยก็ดีนะพี่ นี่ มีแบบ มีการว่ายข้ามตรงนี้ แล้วก็มี <laughs> ซีลขยับได้ด้วยนะ นี่ทำอะไรเนี่ย อ่ะแล้วก็นี่ ลงไปต่อกัน สไลเดอร์ let's go ตูม ว่าแต่มีโปสเตอร์ด้วยฮะอ๋อไม่ใช่ นี่คือหิน เดี๋ยวเขาปั้นโมเดลผิดละ หินมันทะลุเข้ามาในสระน้ำ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มลูกอมโบโบ เอ่อ ให้อาหารแมวน้ำ unsubscribe ช่องอะไรไม่รู้ รออัปเดตใหม่ ร้องไห้ซะ อ่า แล้วก็ได้ข่าวมาว่าอัปเดตใหม่มาเนี้ย มันมีไอเทมใหม่ใช่ไหมที่แบบเราสามารถใช้ได้ ซึ่งดูน่าสนใจเนี่ย นี่คือ Breacher ที่จริงมันอัปเดตมาเมื่อ patch ที่แล้วแหละ แล้วผมแบบ skip มาไงทำให้สามารถ teleport ตามเครื่อง teleport ได้เหรอแปลว่าไป combo กันอะไรประมาณนี้ป่ะ Usable นี่มี Smoke Grenade อันที่จริงผมกดซื้อมาแล้วแต่ไม่เคยใช้ทำให้สามารถซ่อนจาก Nextbot ได้ แล้วก็อันนี้ทำให้ฮิวคนได้ทันที เอาตรงๆนะ ผมว่าไอเนี่ย ดีกว่า Smoke เพราะว่าแบบมันเร็วกว่าไง เนี่ยซื้อมาเยอะๆเลย มาทุกคนลองในโหมดเอ่อ Brick Team กัน ตอนนี้เราถือแบบ Revive Grenade อยู่นะ สามารถแบบชุบคนได้ทันที แล้วก็สามารถปาได้แบบไม่จำกัดด้วย แต่โคตรไม่คุ้มเลยอ่ะเอาล่ะ เออเอาเป็นว่ามันเพื่อความฉุกเฉินสินะ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้มีมีหนึ่งคนนะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เออเขาอยู่ข้างล่างนู้น เห็นละ เป้าหมาย เห็นแล้วแต่โดนย้ายไปไหนไม่รู้ ใครอุ้มอยู่ เดี๋ยวก่อน <laughs> หาไม่เจออ๋ออยู่ไง อยู่นั่นไงกำลังหนีหมาอยู่ โอเค โอ้โห มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> อันนี้โหมด Big Team แบบโคตรเยอะเลย โอ้ โอ้ โอเค อันนี้ลุกมาแล้ว มี มีใครอีกไหม มีใครต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ เอ่อ เอ่อข้างในนี้มีหนึ่งคนนะเอาละ ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปดู นี่ แล้วก็ปาเข้าไป ปา ปาโดนไหมเนี่ย ไม่รู้ ฉันรู้สึกขาดทุนมากๆอีกรอบหนึ่งเอ่อโอ้โหทำไมข้างนอกมันล้มเงินเยอะจังวะเนี่ยนี่นี่นี่ระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้วเห็นอยู่คนนู้น นี่เขาโดนแบกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าปาเข้าไป โอ้โหมัน cooldown นานมาก <laughs> กว่าจะระเบิด เอ่อเอ่อเอ่อ ตรงนู้นปา fire the hole ไปแค่เนี้ย <laughs> โอ้โอเคแต่ว่าลุกอยู่ smoke grenade เดี๋ยวเวลาทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนะหายตัวผมไม่แน่ใจว่ามันแค่กัน target หรือว่ามันกัน hitbox เลยนะลองยืนดู ตายไหม โอ้ โอ้รอด <laughs> โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าควันหายไปดิสู้ๆเพื่อนจังหวะนี้วิ่งหนีกับโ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 บนี่มันมันแบบมัน โอ พี มากเลยเนี่ยมันเป็นแบบร่างคนด้วยแต่มันให้มันเนียนกว่าเดิมมากๆเพื่อนไหวไหมกินโคล่าก่อนไหมวางแล้วลงก่อน <laughs> วางแล้วลงไปกินโคล่าลูปแล้วก็ค่อยไปหรือยังไงโอ้ไล่กันแบบ Fast and Furious ผมว่าผมไม่ได้ลุกแล้ววันนี้โอ้ไม่นะเพื่อนจะตายหรือไม่โอ้จุกจะจุกจะจัดโอ้ยังรอดอยู่ด้วยรอดได้ไงเนี่ย โอ้ไม่นะ ระวังเพื่อน ไม่มีใครมาช่วยแบบ escort เลยไม่มีใครไม่มีใคร escort ทั้งนั้นทุกคนตายหมดแล้วอยู่ล่างเอาวิ่งตายกันอีกอ่ะตายไหมข้างบนอ่ะโอเคเหมือนว่าเขาจะตายแต่ผมจะรอดเอาแล้ว เบออ่ะชุบไหมชุบโอเคขอบใจมากแล้วก็มาแล้วโบโบไประเบิด ว่างไปซะ ว่างแค่เนี้ย ไม่โดนไม่โดนใครเลย เอาเอา Jesus มันมาแล้วเดี๋ยวกันเอ่อ smoke grenade อ่ะ smoke เรียบร้อย ไม่มีใครเห็นผมนี่เนียน เอ่อผมสามารถชุบใครได้บ้าง โอ้ยโอ้ย Jesus โอ้มันมันมันไล่ผมละเอาละไปไปไปจังหวะนี้ไม่ต้องรีวิวโหมด summer แล้วรีวิวไปจบแล้วทุกคนเอาละจังหวะนี้ได้เวลาเอาชีวิตรอดนี่คือ survival pad ไม่แต่คนเขาจะตายอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นศพเขาเลยอะไม่ได้เป่านกหวีดอ่ะฮะตรงนู้น มีใครหรือไม่ ตรงนี้ มีตรงนู้นเอาละปาไปก่อนไม่รู้โดนไหมปาไปให้หมดนี่แล้วก็มานี้ไปตรงไหนไม่รู้ไปนู้น ออกมานี้ปาไปตรงนู้น อ่ะฮะหวังว่าจะจะชุบได้ ไม่ไม่โดนใครเลยไอ้ระเบิดนี่เอา smoke grenade ลงไปง่ายกว่าเยอะ เนี่ยเอา smoke ลงไป smoke ไหนอะ ใน smoke แล้วไม่แล้วไม่ออกด้วยอะไรคือ smoke ไม่ออก เบื่อ item concept มันดูดีนะแต่ว่ามันช้ามากเลยอะแล้วมันมีฟิสิกส์ด้วยปาอย่างยากเออ ทุกคนจะต้องจดจำ โบโบสายแว้นห้า สี่ สามนี่คือจุดตัดสินของ Evade สองและหนึ่ง ก็มาดิครับนี่พี่เป็นใครเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นโหมดอะไรไม่รู้แต่ว่ารถผมกำลังจะตูมแล้วนี่ แต่ว่ายังไม่จบมันยังไม่จบหรอกแกต้องตายซะเสื้อแบบเสื้อ rainbow โอเคไม่เอาละไป <laughs> ไม่ไปโอ้แม่เจ้าทุกคน <laughs> ถ้าถ้าผมเป็นอะไรวะเนี่ยเออเออมันอยู่ข้างหลังผมอะมันเป็นอวตารคนนะมันแบบดูยากมากเนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้ยโอ้ยเห็นแอนิเมชันแล้วเหนื่อยใจ เอาเดี๋ยวมาอีกด่านหนึ่งนะด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะมันเหมือนคล้ายๆด่านด่านไอ้หมู่บ้านเรือเมื่อกี้แต่ว่ารอบนี้ไม่มีหมู่บ้านละหมู่บ้านก่อนหมดเหลือแค่ซากปรักหักพังอะแล้วก็นี่คือ breacher ของผมซึ่งอ๋อมันเป็น teleporter เหรอแบบว่า blue active blue active แล้วก็ red อ๋อนี่ไงเอ่อ yellow active ก่อนแล้วก็ blue ใช่ไหมหรือยังไง หรือมันยิงได้แค่บางที่เดี๋ยวก่อนมันยิงไงเนี่ยอ๋อ ได้แค่พื้นที่พื้นเฉยๆนี่ อ่าฮะเข้าใจละนี่ทำไมคนไม่ค่อยใช้กันไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าดูเจ๋งดีอันนี้โบโบหรือเปล่านั่นนายใช่ไหม นั่นนายใช่ไหมโบโบเดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไปเพื่อนถ้าเกิดอยาก warp ไปก็ warp ไปได้ผมสร้างที่ safe zone ให้ละ safe place อ่ะอ่ะนี่ ไปไปกันเพื่อนจะวิ่งไปข้างบนทำไมแล้วมันหยิบยากนี่ไงอ่ะจบเรียบร้อยของดี อันนี้ผมผมจะดีกว่า grappling hook เลยนะเนี่ย grappling hook มันโดน nerf จนยิงสั้นมากอ่ะอันนี้คือแบบโอ้สามารถ support เพื่อนได้แบบดีมากๆแล้วก็มีคนล้มอยู่นั้นเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จมน้ำตายหรอกเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย where where are you Scooby-Doo เออ พี่แกก่อนอ๋อพี่แกไปอยู่นู้นได้ไงวะเนี่ยไปเพื่อนไปขึ้นชายฝั่งแล้วก็ชุบกันซะอ๋ออ๋อพี่แกก็อยู่นั้นเนี่ยแล้วแล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นไม่รู้ อ่ะเอิมโอเคพี่แกชุบเสร็จแล้วไปนู้นต่อไปตรงนู้นตรงนู้นต่อเดี๋ยวผม support ให้เอาละยิง teleporter ไม่ติด <laughs> ยิงได้แค่บางที่เป็นข้อเสียโอ้แล้วก็เอาเขาจมน้ำตายไปแล้ว <laughs> ไม่นะแต่ยังไม่จบเรามาสร้าง โอ้มันยิงมันยิงที่ไหนได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้าง teleport แถวๆนี้ อ่านี่นี่นี่แถวแถวแบบแถว safe zone ตรงเต็นท์ตรงนี้แต่มันว่าอีกโซนหนึ่งผมจะตั้งที่แบบที่ที่มันมีป้อมปราการเยอะหน่อยแล้วกันนะอย่างเช่นตรงนี้นี่เรียบร้อยไปไหมเพื่อนสนุกนะตั้งอยู่หน้า nextbot เลย <laughs> เข้าไปเรียบร้อยแน่โอ้นี่มัน barrier อะไรเนี่ยโอ้โห โคตรเท่ ไม่มีใครสนเลยเหรอ มีใครสนใจล้มหรือไม่ผม <laughs> ผมเตรียมผมเตรียมแบบโอ้เตรียมชุบแล้วเอาละนี่ไป let's go นี่เอ้ยเจอหมูไอ <laughs> เร็วไปเร็วไปก่อนไปก่อนโอเคโอเคโอเคปลอดภัยปลอดภัย ต่อไปตั้ง yellow ไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดแบกกันอยู่ก็ไปเพื่อนไปได้หรือเปล่ายิงหรือยังยิงไม่ออกแบล <laughs> ยิงไม่ออกสักอย่างโอเคยิงได้ละผมว้ามาเองด้วยสวย เฮ้ยจู้กันแบบเมามันมากเลยอ่ะนี่ยิงไว้แล้วกันถ้าเกิดอยากไปก็ไปได้เพื่อนลูฮันซา no one care <laughs> แต่ผมว่านะฮะทุกคนไอ้เครื่อง teleport นี้เนี่ยมันน่าจะดีมากๆเลยนะในด่านแบบดีแรปด่านคลาสสิกอะไรแบบเนี้ยเพราะว่า มัน <laughs> มันมันไม่ค่อยจะมีอุปสรรคอะไรสักเท่าไหร่อ่ะอย่างเช่นแบบเออยิงไม่ออกอ่าเนี่ยอย่างเช่นในนี้ซึ่งทำไมผมไม่ warp ไม่รู้ทำไมเรายังไม่ warp เอาเป็นว่าไปตรงนี้นี่กลับไปเอ่อกลับไปเจอบอทตัวเดิมสุดยอดมากเอาเป็นว่านี่ผมลากเป็นแบบนี้มาไหม ไม่มา โอเคงั้นก็บ๊ายบาย ว่าแต่สมัยนี้คนเขาหมด meta แล้วเหรอ คือด่านดีแรปเนี่ยปกติตรงนี้จะแคมเยอะมากเลยนะ ทำไมตรงนี้ไม่มีใครเลย มีแค่ผมคนเดียว คือคือพี่แกไปทำอะไรกันหมดอะไปไปแบบตรงนู้นกันหมดแล้วเหรอ โอ้ มีการพัฒนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมมีแต้มร้อยหกสิบแล้วนะ ผมสามารถจะมาซื้อของ tier ปัจจุบันได้ มีสองอย่างคือแอนิเมชันจับคนซึ่งดู sussy มากกับเอ่อ robot เอานี่แหละ ถ้าจับ ถ้าจับคนล้ม นี่ เวลานั้นเดี๋ยวจะได้ดูกันว่าเป็นยังไง เอ๊ะว่าแต่นี่มันมีคาปิบาร่าด้วยเหรอ เพิ่งสังเกตว่าอยู่ในปกนี่ ชิวๆเลยในขณะที่คนทั้ง map กำลังตายกันอยู่ อ่ะแล้วก็นี่ grappling hook มา grappling hook มันระยะแค่ไหนนะ โอเคกำลังแบบทำความคุ้นชินอยู่ มันมันยิงได้น้อยมากเลยเนี่ย น้อยกว่าแบบสมัยก่อนอีก อ่ะ แต่ถ้าเกิดยิงว่าไม่ไม่เป็นไร ไม่นับกระสุนจะมีใครตายไหม ผมว่าคนนี้ตาย เออเนว่าไมคนนั้นตาย <laughs> โอเค ไปจังหวะนี้ หน่วยแบกลงเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ ไปไหนนะ เออเหมือนคนไข้จะหายไปแล้ว โอเค เออ คนไข้ คนไข้อยู่นี้ เกือบแล้ว บอทอยู่ด้วยก็ไม่บอกเอาละเอาเป็นเรื่องนี้ไป ผมชุบได้แต่ผมไม่ชุบนี่ท่าแบบท่าแบกเพื่อนเอาละแล้วก็ revive แบบนี้เลย อ่ะ ตรงนี้ไม่มีใครละ อ่ะ ตรงนี้มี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 อยู่ โอเคไปเพื่อน เออเอ่อว่างงานแบบนี้ต้อง buff ออร่าเล็กน้อย มา โบโบหมด login ตรงนี้เจอแล้ว เจอเป้าหมาย target spotted นี่ตามผมมาแล้วนี่ไป ไปกันเร็วอ้าวทำไมผมหยิบไม่ได้ ปิดหยิบทำไมพี่ อ่ะ เอาเป็นว่าได้อยู่ได้อยู่ telephone กำลังจะมาแล้ว payphone มันกำลังจะ my heart is stereo ระวังเพื่อน รอดไหมโอโอโอเคมันจะไม่รอด เดี๋ยวเวลากลับมาปฏิบัติหน้าที่ไป เออไปไม่ได้ แล้วก็โดดไม่ได้ด้วย เพื่อนต้องไปใกล้ๆรั้วหน่อยอ่ะ มันจะได้ขึ้นได้ หรือยังไง เพื่อนเพื่อนไปใกล้ๆรั้วหน่อยเพื่อน เข้าใจไหมเนี่ย โอเคเขาคงไม่เข้าใจหรอก แต่ว่า โอเค เอ่อ ใครใครจะทำก็ทำผมไปละ ดูนะข้างล่างจะมีผู้ประสบภัยก็ยังเยอะมากเลยนะเอาละไปเพื่อน let's go แอนิเมชันใหญ่ไปนิดนึง เมื่อกี้มองไม่เห็นว่าไปมุมอะไรกันแน่ โอเคเบคอนช่วยแบบลากบอทให้เราหน่อยนะ เราจะ cut ตรงนี้ไปเพื่อหลุดจาก hitbox บอทแบบมีหลักการแล้วก็เรียบร้อย โอ๊ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีกาบี้ด้วย กาบี้ เดี๋ยวก่อน ผมจะไปหากาบี้ เดี๋ยวไป ไป ไปนู่นไม่ต้องมาหาตรงนี้ กาบี้ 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 สุดท้าย special round จะได้อะไรเอ่ยว่าแต่บอทมันน่าจะเกิดก่อน special round จบนะเอาละ transparent นะฮะ บอทแบบสามารถล่องหนได้ อย่าตายเป็นอันเด็ดขาด โอ้โห เพื่อนเพื่อนตายยับเลย ว่าแต่บอทอยู่ไหน โอเค ไม่มี เอาละต้องค่อยๆละจังหวะนี้ทุกคนได้เวลา save the server โอ้ รอบที่สองอยู่ อยู่ข้างหลังผมเลยโอเคโอเคเมื่อกี้ผ่านหน้าผมไปด้วยไม่โดนได้ไงไม่รู้อะละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าก็มีใช่ไหมข้างหน้าข้างหน้าอยู่ไหนมันมันมัน transparent มากเกินไปนิดนึงนะไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้เห็นอยู่โอ้ตกใจ O E R มันมีแบบมันมีโลโก้เวลาคนล้มไหมนะโลโก้ใหม่ O E R มีทำไมไม่รู้ นอกจาก transparent เสียงยังเงียบอีกเวรกรรมจริงๆเราเอ่อเอ่อ ตรงนี้ยังปลอดภัยใช่ไหม โอเคไม่ปลอดภัยข้างหน้ามีโอ้ตรงนี้ก็มีมีทุกอย่างมี E ตรงนี้โอ้โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้กะจะมองเห็นแล้วแต่ว่าแบบมันมันอยู่กลางอากาศพอดีมองไม่ทัน มีเอ่อ summer อีกด่านหนึ่งไหมโอ้ Ocean Drive ไปกันเร็วไม่เอาไอ้นี่ไม่เอาญี่ปุ่นผมอยากได้ด่านนี้ด่านนี้มันสวยมากเลยผมอยากเล่นด่านนี้และจะเล่นกับญี่ปุ่นด้วยเอาเวรกรรมและสุ่มมาอีกด่านหนึ่งดันเจอด่านเอ่อ Crab Reef อะไรสักอย่างหนึ่งซะงั้นเป็นด่านแบบด่าน summer ทะเลที่เราพลาดไปตอนนั้นโอ้ นั่นมัน Subnautica อ่ะเรามาสำรวจสักนิดหนึ่งก็ได้นะมีแมงกะพรุนเพียบเลยอ่ะมันไม่ทำร้ายหรอกนะมันแค่แบบเป็น prop ฉากเฉยๆอ่ะละเพื่อความเข้าเข้าธีมหรือเปล่าไม่รู้มา เร็วๆหน่อยก็ดีนะโบโบอ่ะแล้วก็ข้างในนี้มีบางอย่าง มันมีมีตัวอะไรไม่รู้โอ้งูกงสยองขวัญมาแล้วอ่ะจังหวะนี้อ่ะละไปโบโบจังหวะนี้สี่คูณร้อยเร็วๆหนีมันเร็วมันมาไหมมันมาไหม เอ้าไม่มาไม่มันเลย เอิมเอิมเดี๋ยวบอกว่ามาแล้วรอบนี้โอ้โอ้จังหวะนี้โบโบ โบโบวิ่งหนีโอ้ใส่แว่นวิ่งด้วยอ่ะอ่าไฟกระพริบอยู่แสดงว่ากำลังมากำลังตามมาแบบติดติดเลยอะล่ะนี่นี่นี่โอ้ cinematic cinematic กว่านี้ไม่มีแล้ว absolute cinema โอ้ไม่นะเอ่ม maneuver วนไป help อะไร help อะไรผมต้อง help มากกว่าผมควรจะได้รับการช่วยเหลือโอ้ชีวิตผมชีวิตชีวิตรู้สึกโอ้ life is Roblox เหลือเกินเนี่ยโอ้ต่อกันแบบต่อกัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยอะล่ะ direct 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 มางี้ผมจะไปโน้นอ่าแล้วทำไมผมลากเพื่อนไม่ติดเมื่อกี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่เข้าใจสังคมเลยเอาเป็นว่ามาจังหวะนี้มันมันกดไม่ติดเพื่อนไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมเอาเป็นว่าเออมีคนเข้าไปช่วยแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มีคนอื่นเข้าไปแทนละ หรือว่าตายคู่ โอเคสรุปตายคู่ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับเอิมเอิมแล้วทำไมจะมาขัด hitbox กันเองเนี่ย <laughs> ขัด hitbox กันเองแล้วมัน cancel heal พอดีเลยอ่ะเออเออไม่ได้ไปคลิปสงบละเอาเป็นว่า โอเคชุบชุบแบบ ชุบ mage โอ้จบ mage emo ใช่ไหมรู้สึกบาปแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถ้าเกิดได้ชมมีความเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะแล้วก็สำหรับเอ่อ Evade ในวันนี้ซึ่งค่อนข้างที่จะยาวมากๆแล้วก็สนุกมากๆก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะอืม บ๊ายบาย